Stile di Dio.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นคริสตชนให้พัฒนาระบบนิเวศของจิตใจด้วยการหยุดพัก
Stile di Dio è vicinanza, compassione e tenerezza.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้าพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ตรัสกับบรรดาสัตบุรุษซึ่งมารวมตัวกันในลานว่า เราต้องฟื้นฟูระบบนิเวศให้กับจิตใจของเราด้วยการหยุดพัก พินิจพิเคราะห์และเห็นอกเห็นใจ ซึ่งฤดูร้อนนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีที่เราจะทำสิ่งนี้
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
หลังทรงพักไป2 สัปดาห์วันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาก็ทรงกลับมาปรากฏองค์ที่หน้าต่างพระราชวังวาติกันบานเดิมอีกครั้งเพื่อจะพบปะ
L'atteggiamento di Gesù che osserviamo nel Vangelo della liturgia odierna
สัตบุรุษที่มารวมตัวการสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวในลานหน้าพระมหาวิหารนักบุญเปโตร
ci aiuta a cogliere due aspetti
โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พระองค์ทรงนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวจากโรงพยาบาลเจเมลี่ในกรุงโรม
importanti della vita. Il primo è il riposo.
วันนั้นพระองค์ทรงทักทายฝูงชนที่มารวมตัวกันอยู่ด้านล่างจากระเบียงห้องชั้น
Agli apostoli che tornano
10 ที่ซึ่งทรงพักฟื้นหลังทรงเข้ารับการผ่าตัดเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้า
dalle fatiche della missione e con entusiasmo si mettono
นั้น และเสด็จกลับวาติกัน
a raccontare tutto quello che hanno fatto, Gesù rivolge con tenerezza un invito.
เมื่อวันพุธที่ ผ่านมา สำหรับการพิจารณา พระวรสารก่อนทรงนำสวด
E perché fa questo?
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงดึงข้อคิดมาจากพระวรสารประจำวันของนักบุญมาระ
Perché li vuole mettere in guardia da un pericolo
โกบทที่ 6 ข้อ
che è sempre in agguato anche per noi.
30-34 ซึ่งเล่าถึงตอนที่บรรดาพระสาวกกลับมาจากงานประกาศข่าวดีของพวกเขาอย่างกระตือรือร้น
Il pericolo di lasciarci prendere dalla frenesia del fare,
และพระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญพวกเขาให้ไปพักผ่อนกับพระองค์ตามลำพังในที่สงัดสักระยะหนึ่ง
cadere nella trappola dell'attivismo, dove la cosa più importante
พระสันตะปาปาตรัส ว่า
sono i risultati
ตรงนี้นี่เองที่พระเยซูเจ้าทรงมอบคำสอนที่สำคัญแก่เรา
che otteniamo e il sentirci protagonisti assoluti.
เพราะพระองค์ทรงห่วงใยในสุขภาพของอัครสาวกอันเนื่องมาจากความเหนื่อยล้าทั้ง
Quante volte accade
ร่างกายและจิตใจ
anche nella Chiesa, siamo indaffarati,
พระองค์ทรงยินดีที่จะเห็นพวกเขามีความสุข
corriamo, pensiamo
มากกว่าจะยินดีที่การเทศสอนของพวกเขาประสบผลสำเร็จเสียอีก
che tutto dipenda da noi e alla fine rischiamo di trascurare Gesù.
เราเองก็ด้วยที่อาจจะจมอยู่กับความเร่งรีบในทุกๆกิจกรรม
Fa questo.
ของเรา
Per farlo bisogna ritornare al cuore delle cose,
และจดจ่ออยู่ ตลอดเวลากับการทำสิ่งต่างๆจนบรรลุผลสำเร็จ ซึ่งจะทำให้ก่อเกิดความเสี่ยงที่จะคิดไปว่าเราเป็นพระเอก
fermarsi dalle corse del lavoro
เราพบเห็นสิ่งนี้ได้เป็น
alle corse della fede.
บางครั้งในพระศาสนจักร เรายุ่งกันมาก
Gesù non si sottraeva
คิดว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับ
ai bisogni della folla,
เรา แต่เราเสี่ยงที่จะมองข้ามพระเยซู
ma ognuno prima di ogni
เจ้าไป คำเชื้อเชิญของพระ
Si ritirava in preghiera
เยซูเจ้าที่ให้เราหาเวลาพักผ่อนบ้างนั้นมิใช่ เป็นเพียงการพักผ่อนฝ่ายร่างกายเท่านั้นหากแต่
ogni giorno, in silenzio,
เป็นการพักผ่อนสำหรับจิตใจของเราด้วย
nell'intimità con il Padre. Il suo tenero invito, riposatevi un po', dovrebbe accompagnarci
และเพื่อที่จะเป็นการพักผ่อนอย่าง
a spegnere il telefonino,
แท้จริง เราต้องหวนกลับไปที่ต้นตอของเรื่อง
a contemplare la natura,
นั่นก็คือเราต้องหยุดกิจกรรมต่างๆของเรา
a rigenerarci nel dialogo con Dio.
อยู่ในความเงียบสงบและสวดภาวนาเพื่อจะช่วยเราให้หยุดจดจ่ออยู่กับทุกสิ่งที่เราได้ทำและ
Tuttavia, il Vangelo narra che Gesù e i discepoli
จำเป็นต้องทำพระเยซูเจ้าทรงรับใช้ผู้อื่น
non possono riposare come vorrebbero.
เสมอ และในทุกๆวันพระองค์ก็จะทรงปลีกองค์ไปสวดภาวนาในที่สงัดเพื่อใกล้
La gente lo trova
ชิดกับพระบิดาเจ้า
e accorre da ogni parte.
และคำ เชื้อเชิญอันอ่อนโยนของพระองค์ที่
A quel punto si muove la compassione.
ให้พวกเราพักกันสักชั่วครู่นั้นก็ควรจะอยู่คู่กับตัวเราด้วย
Ecco il secondo aspetto,
ดังนั้นจึงขอให้เราได้เรียนรู้ที่จะหยุดพัก
la compassione, che è lo stile di Dio.
เรียน รู้ที่จะปิดมือถือ แล้วหันมามองดูกันและกัน
Lo stile di Dio è vicinanza,
ฝึกฝนความสงบนิ่ง
compassione, tenerezza.
เรียนรู้ที่จะไตร่ตรองธรรมชาติที่จะฟื้นฟูตนด้วยการสนทนากับ
Volte nel Vangelo, nella Bibbia,
พระเจ้า
troviamo questa frase: ne ebbe compassione.
และถ้าหากเราอ่านพระวรสารวันนี้ ต่อไปอีกนิด
Commosso Gesù
เราก็จะรู้ว่าที่สุดแล้วทั้งพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ก็ไม่สามารถจะพักผ่อนได้
si dedica alla gente e riprende a insegnare. Sembra una contraddizione, ma
เพราะทรงให้ เวลาทั้งหมดกับฝูงชนจำนวนมากที่เข้ามา
in realtà non lo è. Infatti,
ขอความช่วยเหลือ
solo il cuore che
ทรงรู้สึกสงสารจึงทรงอุทิศเวลาของพระองค์เพื่อช่วยเหลือผู้คน
non si fa rapire dalla fretta è capace di commuoversi,
นี่อาจจะดูเหมือน ขัดแย้งแต่มันก็ไม่ใช่
cioè di non lasciarsi prendere
ตราบใดที่จิตใจนั้นไม่
da se stesso
ปล่อยให้ความยุ่งและการมุ่งเน้นแต่เพียงตัวเอง
e dalle cose da fare e di accorgersi degli altri,
เท่านั้นมานำพา มันก็จะเป็นจิตใจที่สามารถได้รับการกระตุ้นให้รับรู้ผู้อื่น
delle loro ferite, dei loro bisogni.
รับรู้บาดแผลและความต้องการของผู้อื่นได้
La compassione nasce dalla contemplazione.
ความเห็นอกเห็นใจเกิดจากการพินิจ
Abbiamo bisogno,
พิเคราะห์
sentite questo, abbiamo bisogno
และโดยการเรียนรู้ที่จะพักผ่อนอย่างแท้จริง
di un'ecologia del cuore
เราก็จะสามารถเห็นอกเห็นใจอย่าง
che si compone di riposo,
แท้จริงได้ และโดยการใกล้ชิดกับพระเจ้าและสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่เราเป็น
contemplazione, compassione.
ทั้งกิจกรรมและการ
Approfittiamo
ขยายงาน
del tempo estivo per questo,
ทั้งหมดของเราก็จะไม่มีวันดีไปกว่าตัวเราได้
ci aiuta abbastanza. E ora preghiamo la Madonna
ดังนั้นเราจึงต้องการระบบนิเวศของจิตใจที่ประกอบขึ้นด้วยการพักผ่อน
che ha coltivato il silenzio, la preghiera, la contemplazione,
การพินิจพิเคราะ ห์ และความเห็นอกเห็นใจ
e si muove sempre a tenera compassione per noi suoi figli.